สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Resident Evil 4 Remake นะครับ เอาละเดี๋ยวก่อนที่เราจะมุ่งหน้าไปช่วยแอชลีย์นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในตู้นี้ก่อน มันเป็นห้องพิเศษนะ เราก็มาถึง
Welcome, stranger. I believe this is your first time having a go at target practice.
มันเป็นห้องซ้อมยิงปืนนั่นเอง
There's only one rule. Shoot the targets as they pop up. Simple enough, am I right? If you do well, I'll make it worth your while.
โอเคเดี๋ยวให้พ่อค้าเขาอธิบายไปก่อนนะ เดี๋ยวในเอกสารนี้มันก็จะอธิบายทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นกฎของการซ้อมยิงปืนนะ มันจะบอกว่าให้ทำลายโจรสลัด ทั้งหลายป้ายนั่นแหละ และยิงเพื่อทำคะแนนสูงสุด ให้ได้คะแนนสูงสุดนั่นเอง อาวุธและกระสุนจะไม่มีวันหมด แล้วก็เป็นฟรี แล้วก็มันก็จะฟรีทั้งหมดเลยนะ ก็คือยิงได้เรื่อยๆนั่นเอง รับเหรียญตามคะแนนเพื่อลุ้นรางวัลสุดอลังการ รางวัลเนี่ย แลกเหรียญเป็นเครื่องรางได้ จากที่เครื่องโทเค็นนะ มันก็จะเต็มไปด้วยสมบัติที่หาไม่ได้จากที่อื่น อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะครับ ข้อแรกเลยก็คือทำลายเป้าหมายพร้อมกันโดยการยิงไดนาไมต์บริเวณใกล้เคียงเพื่อให้ระเบิดนั่นเอง ยิงกะลาสีเรือนี่ก็จะโดนหักคะแนนนะครับ ห้ามยิงเลยนะ ข้อที่3ก็จะเป็นไอ้บางเป้าหมายเนี่ยมันทำลายไม่ได้ด้วยการยิงนัดเดียว ต้องยิงหลายๆนัด ข้อ4หากบรรลุเงื่อนไขบางประการนะครับ ไอ้เป้าหมายโบนัสเนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามา อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้เหล่านี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละเกม อันนี้ก็จะเป็น ตู้ใส่เหรียญ เพื่อเอาเครื่องรางนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกว่ายิงเราได้คะแนนเท่าไหร่นะ อย่างโจรสลัดพวกนี้จะได้200 400กะลาสีเรือจะโดนหักไป500เลยนะ ยิงหัวกะโหลกจะได้300ไดนาไมต์ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ โอเค ทีนี้เรามาดูตรงซิข้างหน้าก็จะเป็นห้องซ้อมยิงแล้ว
Forever, eh? Don't let the small fry distract you from the big fish.
โอเคเกมแต่ละเกมมัน ก็จะมีบอกไว้อยู่นะว่าอาวุธแต่ละอาวุธนี่มันมีอะไรบ้าง แล้วรางวัลที่เราจะได้เนี่ย ไปถึงจุดไหนจะได้เหรียญทองนั่นเอง อย่างของปืน Silver Ghost ตัวนี้นะครับ อย่างน้อย 7,000 จะได้เหรียญทอง ยิงหัวกะโหลกครบก็จะได้เหรียญทองนะครับ ของ SR นะครับ Sniper Rifle อย่างน้อย 5,000 คะแนนถึงจะได้เหรียญทอง ยิงครบ ยิงหัวกะโหลกครบ 100% ก็จะได้เหรียญทองกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผสม 2 อย่างเลยนะ 2 อย่างระหว่างปืนสั้นกับปืนไรเฟิล ต้องให้ได้คะแนนอย่างน้อย 8,000 ถึงจะได้เหรียญทอง แล้วก็หัวกะโหลกครบ 100% จะได้เหรียญทอง ทุกๆ 1,000 แต้มอ่ะ หลังจากที่ทุกๆ 1,000 แต้มนะ จะได้เหรียญเงิน ไม่รู้ว่ามันคิดยังไงนะ มันจากหลังจากที่ 7,000 ขึ้นไปหรือเปล่า หรือว่า ทุกๆ 1,000 เลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับ Silver Ghost กันก่อน
3, 2, 1, begin!
กะลาสีเรืออยู่ข้างหน้าเลย
Oh, beautiful! That's the stuff. Superb shot. Reload.
โอเค รีโหลด มา
That's it. Oh, beautiful! That's the stuff.
บึ้มเรียบร้อยโบนัสมาแล้ว
Let the bonus time begin.
ไม่โดน
And that's the game.
โอเค ได้แรงค์ S แต่ยิงหัวกะโหลกไม่ครบนะ ก็ได้เหรียญทองมาอันเดียว ก็ทำเท่าที่ทำได้แหละ <laughs> โอเค มา อันที่สอง
Some of the targets aren't built
Sniper Rifle
particularly sturdy. 3, 2, 1, begin! Double kill!
เฮ้ย มีหัวกะโหลกนี่หว่า
Brilliant! Superb shot!
เฮ้ย
Brilliant! Reload!
โอเค รีโหลด โอ้โห คันนี้มีกะลาสี ดักคางไปเลย
Double kill!
ยิงหัวกะโหลกนะ อุ้ย เอ้า พลาดอีก โอเค ได้แรงค์ S ได้เหรียญทองมา1เหรียญ มา อันที่3 ผสมกันเลย มา
3, 2, 1, begin!
อ้าว <laughs> วีโมย โอ้ย อันนี้ต้องใช้ sniper แล้ว เรียบร้อย
That's the stuff.
อ้อย อ้าว ไม่โดนอีกนะ
Double kill.
โอเค reload กระสุนหมดพอดีเลย เฮ้ย sniper มามามา มามามา แน่
Very good. Superb shot. Oh,
โอ้ย ตายห่า
stranger. I'll have to pick that's your lot.
โอเค ได้แค่แรง A นะ เหรียญเงิน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ก็เล่นเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ ไป เอาละเดี๋ยวในส่วนของเหรียญกาชาเดี๋ยวผมค่อยไปแลกช่วงบทอื่นแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เหรียญยังน้อยอยู่ รอสุ่มแบบทีเดียวเลยแล้วกัน อาจจะสักครึ่งหนึ่งอ่ะของที่มีอยู่นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวปลดล็อกตรงนี้ก่อน ใช้กุญแจตัวนี้ เป็นตะเกียงไล่แมลงวัน โอเคป่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีของหลงเหลือแล้ว อ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ย
Shit.
โอ้ย แย่ละ
Gloria a las plagas.
เฮ้ย อยู่ๆเว้ย ไอ้นักบวชมันไล่มนเฉยเลย
Jesus Christ!
โห ไอ้ตัวยักษ์โผล่มาด้วย
God damn, you're a big boy.
เอ้ยกำจัดไอ้ยักษ์มัน เรียบร้อย เอาหมามาช่วยนี่หว่า
Hey, it's that dog.
หมามาช่วยแล้วเอามีดฟันก่อน เอามีดพังอีก เอามึงเล่นกับหมาไปนั่นแหละเล่นกับหมาไป
Want to help? Because I could use it.
ง่ำขาไปนั่นแหละ โอ้ง่ำได้ไหมเนี่ย เอ้ย เอา
That's what I'm talking about.
น่า
Good boy.
น่า เวทยังไม่โดนละ
Here you go.
อ้าวมีดฟันไป เรียบร้อย คือสำหรับไอ้ยักษ์เนี่ยวิธีจัดการของมันก็คือ ยิงที่หน้าของมันนะจนกว่าไอ้พยาธิที่หลังของมันจะงอกนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเอาระเบิดแสงปาใส่มัน
God. That was almost a pancake.
ให้มันชะงักชั่วคราว และตอนนั้นเราก็จัดการมัน
Okay. Let's get to that church.
จัดการพยาธิมันที่ข้างหลังได้อย่างง่ายดายเลยนะ ได้รางวัลอะไรมาจ๊ะ เป็นเพชรสีเหลือง โอ้
Thanks, bud.
โอเค ขอบคุณมากนะ หมาตัวนี้ โอ้โห ช่วยที่เคยช่วยเอาไว้เมื่อตอน ช่วงด่านที่3นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเก็บของให้หมดก่อน โอเค โอ้ย ของเต็มนี่ว่ะ เอา สไนป์ใส่คลังไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย เรียกใช้อีกทีหนึ่ง เอาโหระพาแดงใส่เข้าไป โอเค เดี๋ยวค้าไปนี่ก่อน เอาแฟลชระเบิดแสง เรียบร้อย โอ้ <laughs> โอ้โห โอเค จัดของ โอเค เดี๋ยวคราฟลูกซองก่อน เอาแหละ เรียบร้อย โอเคเอามีดทำครัวมา เดี๋ยวเราไปดูข้างในซิว่ามีอะไรมั่ง โอเคได้เวลเวตปูนะ อะไรเนี่ยโอ้ย หิวซกเล็ก <laughs> อยากกินแล้วกัน โอเคมันเป็นบันทึกการเลี้ยงดูนะ6 เดือนเนี่ย ฟันของมันเริ่มงอกแต่ยังเดินไม่ได้ มันกินทุกอย่างแม้แต่สุนัขนะครับทั้งคือกินเข้าไปทั้งตัวเลยอ่ะ9 เดือนมันยังไม่หยุดโต ศาลาหมู่บ้านก็เล็กเกินไปสำหรับมัน10 เดือนนั้นยังโตขึ้นเรื่อยๆหลังจากย้ายมันไปที่เหมือง มันกินวัวโดยใช้เวลาแค่3 วันนะครับคือวัวเข้าไปทั้งตัวเลยนะ13 เดือน มันเหวี่ยงค้อนที่ใหญ่อย่างกับกิ่งไม้นะครับ อ๋อไอ้ค้อนนั้นแน่เลย ไอ้คนในหมู่บ้านเกือบถูกมันจับกินคงเพราะให้อาหารมันไม่พอ17 เดือนเหลือวัวไม่กี่ตัวแล้วขืนเป็นแบบนี้คนทั้งหมู่บ้านอดตายแน่ เราไปขอความช่วยเหลือจากพวกที่อยู่ในปราสาทจัดการไล่มนต์ให้มันหลับไป หวังว่ามันคงหลับไปอีกนานนะแสดงว่าไอ้มนต์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นการปลุกมันขึ้นมานั่นเอง โอเคมีอะไรหลงเหลืออีกไหมไม่มีแล้วนะ ไปเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปช่วยแอชลีย์ที่โบสถ์กันนะครับ เฮ้ยหมานี่วะ อ้าวตายไหมตายนะตายนะ จอห์นวิกอย่ามานะเฮ้ยไม่ใช่หมาของมึง โอเคมีเหลืออยู่อีกปะวะ ได้ผงดินปืนมานะ โอเคเอากุญแจ ใส่กุญแจเข้าไป เอาละ
Ashley Graham! I'm here to help.
แอชลีย์อยู่ไหน โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาแอชลีย์ในโบสถ์นะว่า ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนอันนี้เป็นกระสุนปืนกลนั่นเอง โอเคได้ไปเศษแต้มา300อันนี้เป็นบลูสีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน ไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ บูเดล อันนี้เป็นลูกดอก โอเคมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม จะได้เก็บให้หมด อ๋อตรงนี้เป็นกุญแจดอกเล็กนะ โอเคเดี๋ยวเรากด สับคันโยกอันนี้ อ๋อมันเป็นอันนี้ว่าไออุปกรณ์เอาไว้สำหรับส่องแสงนั่นเอง เสียบของสีน้ำเงินใส่เข้าไป โอเคแล้วก็หมุนให้ ตรงตามสัญลักษณ์ตรงกลางนะ มีวิธีอยู่ โอเคใช่แล้วแหละ ก่อนนะมันอันไหนวะ อันนี้ปะวะ น่าจะใช่แล้ว แล้วก็หมุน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  เรียบร้อย โอเคสัญลักษณ์ที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคข้างในนี้ก็ มีขุมทรัพย์ด้วย
Ashley, you in there?
โอเคแอชลีย์อยู่ในนี้ไหม โอเคน่าจะอันเนี้ย
Ashley.
เอาแอชลีย์อยู่ ไหม
Ashley Graham, are you in here?
Just let me go.
Listen.
เอาอุ้ยโอ้อยู่ฟาดใหญ่เลย ฮะ
Easy with that. My name's Leon. I'm here in the president's orders.
โอ เคดูเหมือนว่าแอชลีย์ยังตื่นตระหนกอยู่นะ
That went well. Hey, it's dangerous outside. You need to listen to me.
What is that? Over there?
ดูเหมือนว่าข้างนอกนี้ไอ้พวกชาวบ้านนะโผล่มาแล้วนะ
Pursue them. The Lost Lambs are escaping.
ไอ้จอม <laughs> ไอ้เจ้าลัทธินี่ก็เรียกชาวบ้านนี้ให้ไป
Them.
จัดการคนที่อยู่ข้างในโบสถ์นะ
Salvation.
เพราะว่าดูเหมือนว่ามันเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่า มีคนกำลังจะมาพาแอชลีย์ไปนั่นเอง จบบทที่4โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ